ครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับอัดนะครับ ชัญญพัฒน์สำราญใจ กับพร้อมกับคู่หูมหัศจรรย์ เวิลด์แพลนท์สูตรไอออน แล้วก็เวิลด์แพลนท์ไคโตซานของบริษัท World Class Innovation ซึ่งวันนี้นะครับผมนำทุกท่านมาอยู่สวนส้มแห่งหนึ่งนะซึ่งจะเป็นที่ไหนอย่างไรของใคร และเกี่ยวข้องกับคู่หูมหัศจรรย์แบบไหน เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของสวนที่นี่กันเลยนะครับ มาเลยครับตามผมเลยครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แนะนำตัวที่หนึ่งครับ
ครับผม ผู้ใหญ่หมู่ไปครับ ตำบล ตำบลสปองครับ แล้วก็อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ
อ๋อผู้ใหญ่หมู่8นี่หมู่ 8นี่คือชื่อเหรอครับ
ผู้ใหญ่หมู่ไปครับ ชื่อพิสิทธิ์ครับผมชื่อพิสิทธิ์ครับนึกว่า
<laughs>
นามสกุลชนิการนุครับ ครับ
อ๋อครับเป็นแบบผู้ใหญ่พิสิทธิ์หรือว่าพ่อหลวงพิสิทธิ์
ครับ ครับผมพิสิทธิ์
คนที่นี่เขาเรียกกันผู้ใหญ่ก็คือพ่อหลวงใช่ไหมครับ
ครับครับครับใช่
พ่อหลวงเป็นเจ้าของสวนส้มแห่งนี้เนาะ
ครับ
พ่อหลวงมีทั้งหมดกี่ต้นครับ
ทั้งหมดนี่ประมาณพันกว่า
พันกว่า
พัน ครับ1,100ก่อนพัน ตัวนี้เหลืออยู่ประมาณ1,100ครับ
ประมาณ1,100 นะครับประมาณ 1,100ซึ่งนะครับก็ที่เรามาวันนี้มาหาพ่อหลวงวันนี้นะมันมีเรื่องที่จะต้องเล่าให้กันฟังแล้วนะครับ
ครับประมาณ 1,100ครับ
เห็นบอกว่าไอ้สวนส้มแห่งเนี้ยพันกว่าต้นเนี่ย พ่อหลวงจะโค่นทิ้งแล้วใช่ไหม
ใช่
ใช่เพราะอะไรครับพ่อหลวงมันอะไรมันเกิดอะไรขึ้น
ครับ เสียเป็นโรคครับ
เสียเป็นโรค
ครับ
มันเป็นยังไงครับอาการมันแบบไหน
อาการไอ้ส้มครับนั่นก็ใบไม้นั่นก็
ใบไหม้
ใบลายเป็นอย่างนี้
ใบลายใบไหม้
ครับ ครับ
อย่างนี้แบบอย่างแบบต้นอย่างคล้ายๆประมาณนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อย่างที่มันเหลืองๆที่เป็นอย่างนี้
เป็นเรือๆนะครับครับต้มสุกส้มครับ
ต้นมันโทรม
ครับครับ
ทั้งสวนเลยเหรอหลวงพ่อ
ท่านสวนเลยครับ
ทั้งสวนเลยนะพ่อหลวง
ครับ
ก่อนหน้านี้เมื่อประมาณกี่เดือนที่แล้วที่มันเป็นเนี่ย
ก่อนหน้านี้ไปมาอยู่ประมาณ5-6 เดือนครับ
5-6 เดือนก่อนหน้านี้ที่เป็นมา
ครับ ครับ
แล้วก็พ่อหลวงดูแล้วว่า มาโอ้โหไม่โอเคแน่ๆไม่ดีแน่ๆเลยมั้ย
เนี่ย ไม่ได้เลือกแล้วไม่โอเคแล้วไม่เป็นครับ
ก็จากโค่นทิ้งแล้ว
ไม่ ครับจากคนที่ละ
จากโค่นนี้อันนี้ส้มกี่ปีนะครับพ่อหลวง
ส้ม3 ปีแล้วครับ
เพิ่ง3 ปีเองเหรอ
ครับ
3 ปีพ่อหลวงก็จะโค่นทิ้งแล้วมาทั้งที่มันออกเพิ่งให้ลูกได้นะ
ครับ ใช่ใช่ ไม่ดีแล้วลดโทษเยอะแล้วนึกว่าไม่ได้จริงไงไม่
ไม่ได้กินแล้วไม่ได้
ผมคิดว่าไม่มีประโยชน์อะไร
ไม่มีประโยชน์อะไร
ลดโทษไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย
ไม่ไหวแล้วลงทุนกับมันเพราะอย่างที่บอกมันเป็นโซมเป็นแบบต้นใบไหม้เป็นโรคอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับใช่ครับ
ทำไมณเวลานี้หลังจากนั้น 5-6 เดือนณเวลานี้มันยังอยู่แล้วยังมีสภาพดีพ่อหลวงเป็นยังไงครับ
ครับ ปุ๋ยตัวเนี้ยปุ๋ยตัวเนี้ย
เวิลด์แพลนท์
ครับหมอเพน
ยังไง
พอพ้นนี่ก็ ตัวนี้ฟื้นมาแล้วครับ ฟื้นมาแล้ว
พ่อหล
ดีมาแล้ว
วงไปเจอไอ้คู่นี้พอดี
ครับ
เวิลด์แพลนท์เนี่ย
คนนี้ใช่ใช่
เมื่อ ตอนก่อนที่จะโค่นเนี่ย มาเจอไอ้คู่นี้ก่อน
ใช่
แล้วพ่อหลวง ตัดสินใจลองใช้เลยเหรอ
ใช่แต่ที่จะใช่ครับเป็นนี่
ตัดสินใจลองใช้เลย
ใช่ครับ
ทั้งสวนเลย
ท่านสวนเลย
ทีนี้ผมขอถามนิดนึงพ่อหลวง
ครับ
หลังคือได้พอพ่อหลวงได้เจอไอ้เวิลด์แพลนท์เนี่ยคู่หูมหัศจรรย์คู่เนี้ยแล้วพ่อหลวงได้ลองใช้เนี่ย ปั้ง เมื่อไหร่ เมื่อกี่เดือนที่แล้ว
ประมาณ5 เดือนครับ
ประมาณ 4-5 เดือน
ครับประมาณ 4-5 เดือน
ประมาณ 4-5 เดือนที่แล้ว
ครับ
นั่นคือเมื่อ ก่อนหน้า 5-6 เดือนมันเป็นโรคมาเงี้ยเราจะโค่นทิ้งแล้วแล้วมาเจอไอ้คู่นี้ประมาณ
เป็น ครับ
4-5 เดือนที่แล้ว
ครับ
แล้วได้ทดลองใช้ ได้ทดลองใช้เลยใช้ทั้งสวนเลย
โล ใช่ครับ ก็เลยดีมาขึ้นเรื่อยๆครับ
ดีมากขึ้นเลยคือตั้งแต่เริ่มใช้ครั้งแรกเลย
ครับ
พ่อหลวงก็เห็นอาการที่ต้นส้มเนี่ยมันดีขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยอ่ะ
โดนละ ใช่ ใช่ครับ ใช่
ก็เลยตัดสินใจที่จะลองใช้มันต่อมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยตลอดมาตลอด
ครับ ครับ
4-5 เดือน
ครับตัดสินใจไปอย่างนี้ครับพอที่อย่างนี้ครับ
ครับ แล้วพ่อหลวงเป็นยังไงผลเนี่ย 5-6 เดือนมา
ก็ดีครับดีขึ้นมาครับ
ดีขึ้นมากต้นส้มดีขึ้นมาก
ครับ ครับ
คำว่าดีขึ้นมากนั่นหมายถึงอาการป่วยของเขาเนี่ย
อากาศป่วยนี่ตัวนี้พอแรกก็ใบก็เฟิร์มมาแล้วครับ ใบหน่วยก็
ใบก็ฟื้นขึ้นมา
ก็หน่วยก็เฟิร์มมาครับ
หน่วยก็ฟื้นขึ้นมา
ครับใช่ครับ
นี่แบบคือเห็นได้จากต้นส้มชัดๆเลยไม่ต้องไปเชื่อใครละใช่ไหม
ครับใช่ครับ
อย่างเกตนะครับเนี่ยจะหลายๆต้นเลยที่แตกยอดใบอ่อนออกมาขึ้น
ครับ
ใบสภาพดีขึ้นมาเยอะมากเลย
ครับเยอะมากเลยตัวนี้
ถือว่าเท่าที่มองด้วยสายตาเนี่ยที่เราได้ดูกันเนี่ยได้เก็บภาพเนี่ย น่าจะประมาณสักมากกว่า 90% ที่มันฟื้นขึ้นมาได้อย่างชัดเจนเลยใช่ไหมพ่อ
ใช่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 90%ละ
90 กว่าเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะทีนี้คือพ่อต้องใช้ปุ๋ยทางดินช่วยด้วย
ครับครับครับ ครับครับครับ
เพราะว่าดินมันจะอุดมสมบูรณ์นะพ่อนะ
ครับครับ
พ่อหลวงมั่นใจมากว่ามันไอ้คู่เนี้ยมันช่วย ฟื้นชีวิตส้มพ่อหลวงได้ใช่ไหม
ใช่ ครับได้ ได้มาครับ
ได้มากใช่ไหมแล้วจะใช้ยังจะใช้ต่อเนื่องอยู่
ครับ ครับจะใช้ตัวเลยอยู่ครับครับครับ
ยังจะใช้ต่อเนื่องอยู่ นี่คือตัวอย่างหนึ่งที่เกษตรกรที่เขา ประสบปัญหานะครับกับโรคต่างๆของส้มที่มันโทรมที่มัน เจอเป็นโรคที่แบบไม่รู้จะแก้ยังไงแล้ว
ครับ
นอกจากโค่นทิ้งแล้วมาเจอคู่หูมหัศจรรย์ของเรา World Plant สูตรไอออน แล้วก็ World Plant ไคโตซาน ช่วยชุบชีวิตขึ้นมาได้นะช่วยชุบชีวิตขึ้นมาได้ จากพันกว่าต้นที่จะต้องเสียหายไปไม่ต้องแล้วไม่ต้องไปลงทุนใหม่แล้วอันนี้ก็คือให้เขาฟื้นมา
ครับ
ฟื้นขึ้นบำรุงขึ้นเดี๋ยวดีได้ลูกเท่าไหร่ก็เท่านั้นเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ดีกว่าโค่นทิ้งไปแล้ว
รีฟื้นมาแล้วผมก็ต้องได้ตกชีวิตแล้ว <laughs> เป็นครับ ครับ
นะฮะโอเค
ครับ
นะก็นะครับนี่คือ
เล่นได้
เสียงจริงของเกษตรกร
ครับ
พ่อหลวงอาจจะไม่ค่อยถนัดกับกล้อง
มา ใช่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 
<laughs> จะเขินๆนิดๆนะครับไม่เป็นไรอีกนิดนึงพ่อหลวง
ครับครับ
พ่อขนาดในการใช้พ่อใช้ยังไงพ่อหลวงใช้ยังไงครับไอ้คู่เนี้ย
อันนี้ ใช้หนึ่ง200 ลิตรนี่ใส่อยู่ใส่สกอต จอเล่นเนี่ย
ช้อนเล็กๆนี่
ช้อนเล่นนี่ใส่20 ครับ
ใส่ 20ช้อน
ครับครับ
กับน้ำ200 ลิตร
ครับ
แล้วไคโตซาน
ครับ
ตัวนี้ล่ะไคโตซานพ่อใช้คู่กัน
ใช้คู่กันใช้คู่กันครับ
แน่ๆ ไคโตซานตัวนี้พ่อเอาไปผสมน้ำก่อนใช่ไหม
ครับ
ผสมน้ำละลายน้ำก่อนให้มันแล้วก็
ครับครับแล้วนะก่อน
เวลาจะใช้ก็ค่อยเอาเป็นน้ำมาใช้
ครับใช่ครับ
20 ช้อนต่อน้ำ200 ลิตรนะครับ
ครับ
อันนี้ก็200 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร
อ๋อครับครับครับ
ทีนี้แล้ว ในพ่อหลวงฉีด พ่นกี่ครั้งต่อเดือนยังไงแบบไหนกี่วันครั้ง
เดือนหนึ่งก็ประมาณ4 ครั้งครับ
เดือนหนึ่ง4 ครั้ง
ครับ7 วันหนึ่งครั้งหนึ่งครับ
อ๋อ7 วัน4 ครั้งเลยตั้งแต่แรกเลยไหม
ตั้งแต่แรกนะครับแต่ถ้าปัจจุบันนี้3 เดือนก็ ฉีด3เตอร์ครับมันแต่เดือนหนึ่งก็ฉีด3เตอร์ครับ
อ๋อ
ตัวเป็นลดลงหนึ่งเตอร์ละ
จาก อ๋อในช่วงแรกๆคือเราเหมือนกับว่า จะฟื้นเขาให้เขาฟื้นขึ้นมาแล้วก็ใช้เขาบ่อยขึ้น
ครับครับ เออ ครับครับ
แต่ไม่ต้องใช้เยอะไม่ต้องเพิ่มปริมาณ
ครับ
ถูกต้องครับว่าคือการใช้บ่อยขึ้นดี 7 วันครั้งเดือนหนึ่ง4
ครับครับ
ครั้งในช่วงแรกๆพอเขาเริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้น พ่อก็ขยายเวลาเพิ่มเวลาไปเป็น10 วันครั้งหรือเดือนหนึ่ง3 ครั้ง
ครับ
อ๋อนะครับนี่ก็คือเทคนิคเพราะว่าในช่วงแรกๆก็ต้องการให้เขา
เรื่องสาขา ใช่ใช่ใช่
ได้รับธาตุอาหารที่เพียงพอเพื่อที่จะแข็งแรง
ครับจะพิจารณา
แล้วก็ หายป่วย
ครับ
นะครับนี่ก็ เป็นขนาดในการใช้ของพ่อหลวงของเรานะเพื่อที่จะแก้ปัญหาส้มที่มันเป็นโรคนะครับโรคใบเหลืองใบไหม้ ใบด่างใบลายโอ้โหแล้วผลส้มก็แกนหมดเลยใช่ไหมพ่อแบบไม่ work เลยใช่ไหมแต่นี่ยังมีลูกออกมาให้เราเห็นได้แล้วนะครับ
ครับใช่ใช่ ใช่ ครับ
มีความเขียวความสดชื่นขึ้นมานะครับนี่ครับความชัดเจนของคู่หูมหัศจรรย์ของเรานะวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณพ่อหลวงมากที่เปิดสวนให้เรามาดูแล้วก็ให้กับคนอื่นที่ยังไม่รู้จักไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้
ครับครับ
ได้กล้าลองใช้นะว่าคู่หูคู่นี้มันช่วยต้นไม้ได้จริงๆช่วยต้นไม้ท่านได้จริงๆไม่ว่าท่านจะป่วยแบบไหนป่วยแบบพ่อจะ ตัดทิ้งแล้วจะถางทิ้งแล้วคือพูดง่ายตายแน่ๆพวกนี้นะแต่ชุบชีวิตขึ้นมาได้แล้วสดชื่นกลับขึ้นมาให้ผลผลิตได้เหมือนเดิม
ครับ
ยังไม่ต้องเชื่อผมยังไม่ต้องเชื่อพ่อหลวงครับ เอาไปลองใช้
ตัวอย่างสมๆครับครับ
ให้ต้นไม้มันบอกเนาะพ่อหลวงให้ต้นไม้มันบอกเองให้ต้นส้มบอกเองเลยนะวันนี้กราบขอบคุณพ่อหลวงอีกครั้งครับ
ครับครับ <laughs> ใช่ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะ เพราะฉะนั้นนะวันนี้ คู่นี้ฝากไว้ในอ้อมใจของทุกคนครับ คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้เวิลด์แพลนท์สูตรไอออนเวิลด์แพลนท์ไคโตซานสำหรับวันนี้ก็ ผมก็ต้องกลับลาไปก่อน เดี๋ยวส่วนหน้าเป็นที่ไหนอย่างไร เดี๋ยวเรามาพบกัน แค่นั้นครับ สวัสดีครับ